โย สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ กับโย The ANALYST นะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมา Breakdown นะครับกับจุดเข้าของผมนั่นเองนะครับผมก็ผมจะเข้าอยู่ประมาณตรงนี้ นะครับผมเนี่ยก็เป็นจุดเข้าผมนะครับ ก็คือเป็นวันที่ 7 ตุลานั่นเองนะครับผมก็คืออยู่ในบริเวณนี้นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามา breakdown กันว่าผมเนี่ยมองยังไงนะฮะก็ภาพรวมเนี่ยทุกคนในช่วง 7 ตุลานะครับผมที่ผ่านมานะครับก็ผมมีเวลาเทรดแค่นี้นะครับก็เลยหาเวลามาแล้วก็ได้จังหวะพอดีนะครับก็คือคนที่สงสัยนะครับก็คือในส่วนของพวกตุ่มๆพวกนี้คืออะไรนะครับผมก็จะ mark เป็น high low นะครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีสีส้มแล้วก็สีแดงใช่ไหมนะครับผมก็ไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นในส่วนของtime frame นะครับสีส้มจะเป็น time frame M15 นะครับแล้วก็สีแดงเนี่ยจะเป็น time frame M1 นั่นเองนะครับอ่ะในส่วนของ overall เนี่ยเทรนเนี่ยก็คือเป็นขาขึ้นเนาะทุกคนแล้วก็ผมเนี่ย ก็ เห็นว่ามัน all time high มาตลอดละนะครับผมก็เอ้ยนั้นเดี๋ยวเราหาจุด sell แล้วกันนะครับผมก็หาจุด sell กันสรุปว่านะครับก็ผมก็มาดูตรง M1 นะครับผมก็มาดูตรง M1 ตรงนี้ นะครับอ่ะเรามาสังเกตกันนิดนึงว่ามันมีอะไรบ้างนะครับก็หนึ่งเลยตรงนี้เนี่ยผมเห็นสภาพคล่องค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ ตรงนี้นะครับ มีการทำในส่วนของ compression อยู่นะครับผมมีการทำในส่วนของ compression หรือว่าการบีบอัดราคานะครับปั๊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 บนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นจุดสังเกตนะครับนั่นก็คือตรงนี้เนี่ยทุกคนเขาเรียกว่าเป็น single leg move นะครับหรือว่าเป็นจุดที่ราคาเนี่ยวิ่งอยู่แค่ด้านเดียวแล้วก็ไม่มีการหยุดเลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมันจะเป็น range หรือว่าเป็นกรอบราคากรอบหนึ่งนะครับตรงเนี้ยไส้ในตรงเนี้ยที่มันเกิดขึ้นตรงนี้นะมันก็จะเป็นในส่วนของ compression หรือว่าจุดบีบอัดของราคานะครับเท่ากับว่าตรงเนี้ย มันไม่ได้เป็นจุดเข้าไม่ได้เป็น demand ไม่ได้เป็น supply ไม่ได้เป็นอะไรเลยมันเป็นในเรื่องของสภาพคล่องนั่นเองนะครับผมก็เลยทำให้ผมเนี่ยเห็นแล้วว่าตรงเนี้ยจะเป็น target ที่ผมเนี่ยสามารถที่จะเล่นได้แล้วก็วิ่งไปกวาดในส่วนของฝั่งขา buy พวกเนี้ยที่คนมีการ buy ขึ้นมา buy ขึ้นมา buy ขึ้นมาตรงเนี้ยค่อนข้างเยอะเนาะนะครับก็อ่ะเดี๋ยวเราก็ รู้แล้วว่าแผนเราเนี่ยคือการ sell แน่นอนนะครับผมแล้วก็ผมก็ได้โพสต์ลงไป ในส่วนของช่องทาง Facebook ของผมนะว่าเอ้ยผมได้จุดเข้าตรงนี้นะครับคราวนี้เรามาดูว่าตรงไหนที่เราได้บ้างนะครับตรงนี้จุดแดงๆตรงนี้มันมีการ BOS เนาะทุกคน ซึ่งราคาเนี่ยก็ BOS มาค่อนข้างสวยนะ BOS ของ M1 เนาะแล้วก็ราคาเนี่ยก็มีการ หลุดขึ้นไปอีกรอบนึงนะครับก็ตรงนี้มีการทำ pullback ทำ high low ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรงนี้มีการ BOS ไปอีกรอบหนึ่ง นะครับก็ BOS ไปปึ้ง เรียบร้อยนะครับแล้วหลังจากที่ BOS เนี่ยราคาเนี่ยมีการลูดกลับมาแล้วก็ชนะในส่วนของ low เดิมนะครับ low ล่าสุดตรงนี้ที่เกิดขึ้นเนาะแล้วก็ราคาเนี่ยได้มีการทิ้ง นิดนึงนะครับในเรื่องของ supply นะคราวนี้หลายๆคนอาจจะติดอยู่นิดนึงนะครับก็คือ supply เนี่ยเราควรดูยังไง demand เราควรดูยังไงอันเนี้ยจะเป็นจุดที่ ค่อนข้างดีเลยจริงๆอะผมจะสอนอยู่ในคลาสนะครับแต่ว่าอันนี้ผมมาบอกให้นะครับก็คือจุดสังเกตของผมนะครับก็คือเวลาเราจะหา demand supply นะสักอันหนึ่งอะทุกคนเราต้องหาอะไรที่มันเป็นประมาณนี้นะครับก็คือจึ๊ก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 สมมติว่าราคามันจะเป็น demand ใช่ไหมราคามันจะขึ้นไปก่อนนะครับส่งสัญญาณขึ้นก่อนรอบนึงแล้วก็ราคากวาดลงแล้วก็ราคาค่อยขึ้นนะครับเท่ากับว่าตรงนี้มีการกวาดในเรื่องของ sideway นะครับมีการกวาดทั้งฝั่งขา sell แล้วก็ฝั่งขา buy ตรงนี้นะครับราคามีการส่งสัญญาณก่อนว่าเฮ้ยฉันจะขึ้นนะไอ้ตรงเนี้ยอย่าไปเข้าว่าเฮ้ยราคาตรงนี้เข้าเลยไม่ใช่นะครับทุกคนเพราะว่ามันยังมีฝั่งขา buy ที่มันหลงเหลืออยู่ด้านล่างนะครับก็ราคามีการร่วงลงมากวาดฝั่งขา buy แล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็น actual move หรือว่าจุดที่เป็น demand จริงๆนะครับอ่ะคราวนี้เราเห็นตัวอย่างแล้วก็มาดูของจริงกันซึ่งของจริงเนี่ยก็คือตรงนี้เลยนะทุกคนคราวนี้เรามาลองสังเกตกันว่าตรงนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมเราจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นั่นเองนะครับ หนึ่งเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นแท่งดำๆ2แท่ง3แท่งอันนั้นทั้งสีฟ้าทั้งสีดำเลยใช่ไหมตรงนี้นะครับผมมีอยู่ทั้งหมด 3-4 แท่งเนาะซึ่งตรงเนี้ยนะครับผมเราจะไม่นับว่ามันเป็นอะไรเลยเราจะนับว่ามันเป็นในส่วนของ inside bar ทุกคนลองดูดีๆนะว่าแท่งเนี้ยมันคุมอยู่นะครับเห็นไหม เห็นไหมทุกคนพอสองไอ้แท่งเนี้ยมันคุมอยู่ข้างในเนี้ยเป็นไส้ในทุกคนไส้ในเนี่ยหมายความว่าราคาเนี่ยมันไม่ได้วิ่งไปไหนมันจะวิ่งเป็น sideway นะครับแล้วทุกคนลองดูดีๆนะครับว่าราคาเนี่ยมีการทำอะไรครับมีการขึ้นไปก่อนรอบนึงแล้วก็ราคาร่วงลงมานะครับ ราคามีการร่วงลงมาใช่ไหมมีการขึ้นไปเฮ้ยส่งสัญญาณว่าราคาเนี่ยมันจะทำอะไรครับราคาเนี่ยมันเบรกออกไปก่อนแล้วก็ราคาร่วงลงมาใช่ไหมครับแบบนี้สัญญาณมันต้องเป็นแบบเฮ้ยมันต้องเป็นอาจจะเป็น demand ต่อใช่ไหมแต่ว่าสรุปแล้วราคาเนี่ยมันขึ้นมาอีกรอบนึงเพื่อ sweep ในส่วนของอะไรครับในส่วนของฝั่ง ขา sell ตรงนี้อีกรอบนึงแล้วก็ทิ้งลงมาแบบทิ้งยาวเลยนะครับเท่ากับว่าตรงนี้เนี่ยทั้งหมดนะครับก็จะเป็นในส่วนของ supply นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือวิธีสังเกตของผมนะฮะของผมเลยนะครับว่าตรงนี้มันคือ supply zone นั่นเองเท่ากับว่าโอเคผมเจอแล้วว่านี่คือจุดการขึ้นครั้งสุดท้ายก่อนที่ราคามันจะลาดลงนะครับผมก็คือทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับอ่ะตรงนี้นี่คือ supply จริงๆมันคือทั้งหมดเลยทั้งโซนแต่ว่าผมเนี่ย refine zone ให้มันเหลือแค่แท่งสุดท้ายนะครับก็คือแท่งที่มัน sweep นั่นเองหรือว่าแท่งที่มันกวาดแท่งก่อนหน้านะครับแบบนี้ชึบเรียบร้อยนะครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูกันตรวจสอบอีกนิดนึงว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้างที่ราคาควรที่จะมากวาดก่อนนะครับผมซึ่ง มีอยู่หลายที่เลยนะครับผมเราจะสังเกตเห็นได้ว่าราคา M1 เนี่ยร่วงลงมาค่อนข้างเยอะใช่ไหมแล้วก็ราคามา CHoCH ได้เนาะคราวนี้จุดที่ราคาที่จะมากวาดหรือว่า demand ที่มันมีเนี่ยเอ้ย supply ที่มันมีอยู่มันมีอยู่กี่โซนทุกคนเรามาลองนับกันนะครับหนึ่งเลยก็คืออ่ะตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้เป็น supply อันนึงอ่ะแล้วก็อันที่ 2 ก็อาจจะเป็นตรงนี้นะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยโดนกับดักเรียบร้อยนะครับผมบอกเลยว่าโดนกับดักเล่นงานแล้วนะครับตรงนั้นน่ะทั้ง 2 อันนี้จะเป็นในส่วนของ SMT นะครับหรือว่า Smart Money Trap นั่นเองซึ่ง ไม่ค่อยมีใครสอนหรอกแต่ว่าผมจะมาบอกนะครับว่าเราควรที่จะดูยังไงแล้วก็หลีกเลี่ยงยังไงนะครับทุกคนก็คือหนึ่งเลยเนี่ยราคาตรงนี้เนี่ย มันเป็น supply จริงนะแต่ว่านะครับแต่จุดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยราคาตรงนี้มันไม่เห็นโดนอะไรเลยทุกคน <laughs> มันไม่มีอะไรเลยนะครับมันไม่ได้เป็นจุดในส่วนของ demand ซึ่ง demand ของ leg นี้หรือว่าขาเนี้ยมันอยู่ตรงไหนนะฮะคือ demand เนี่ยมันอยู่ตรงขาตรงนี้นะทุกคน ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับอันนี้คือ demand นะครับซึ่ง demand เนี่ยโดนเบรกลงไปเนาะ โดนแบบว่าโดนแบบ เบรกก็คือมันไม่สามารถเป็น demand ได้นะครับแล้วก็ราคาเนี่ยก็ ลงไปเลยนะครับก็เท่ากับว่า ตรงนี้มันไม่รับแล้วนะครับมันไม่รับเท่ากับว่าตรงนี้ไม่มีที่มาที่ไปนะทุกคนอย่าคิดว่าเฮ้ยราคาเนี่ย มันต้องมีการกวาดแท่งก่อนหน้าแล้วก็ถึงจะเป็น supply zone หรือว่าจะเป็น demand zone ไม่ใช่นะทุกคนไม่ใช่ทุกอันถึงจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเราต้องดูที่มาที่ไปด้วยว่าฝั่งซ้ายเนี่ยมันมาโดนอะไรมาซึ่งตรงนี้มันไม่ได้โดนอะไรเลยทุกคนเห็นปะมันเป็นแท่งโล่งๆอย่างเงี้ยเท่ากับว่าตรงเนี้ยไม่ถือว่าเป็น demand นะทุกคนไม่ถือว่าเป็น demand หรือแม้กระทั่งเป็น supply เลยด้วยซ้ำ นะครับอ่ะจุดที่2นะครับก็คือจุดนี้เนาะจุดนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าตรงเนี้ยมันเป็น supply ได้หรือเปล่าถ้าเราลองสังเกตดีๆนะทุกคน ถ้าเราลองสังเกตดีๆนะครับเราก็ ย่อเข้าไปเลยนะครับดูใกล้ๆเลยถ้าเราดูไม่ชัดหรืออะไรเงี้ยพยายามเข้าไปดูใกล้ๆนะครับโอเคตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยมัน อยู่ในไหนฮะมันก็ไม่ได้เป็น inside bar นะแต่ว่าราคาเนี่ยมันทำอะไรครับ ราคาเนี่ยมันไม่ได้ประแตะอะไรเลยนะครับตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นในส่วนของ demand เลยนะครับเพราะว่า demand ตรงนี้นะครับก็ถูก ก้อนนี้มาแตะก่อนมา mitigate ก่อนนะฮะมาแตะแล้วก็ราคาวิ่งขึ้นไปก่อนละเท่ากับว่าอันนี้ก็จะเป็นการ mitigate ครั้งที่2นะครับเท่ากับว่าตรงนี้จะไม่ใช่ supply เหมือนกันนะครับอย่าถูกหลอกนะทุกคนนะฮะโอเคคราวนี้เนี่ยเราก็รู้แล้วว่าตรงไหนที่มันเป็นสภาพคล่องบ้างหรือว่าจุดที่มันมาใช้ demand ซ้ำๆ 2-3 ครั้งนะครับผมอ่ะแค่ตรงเนี้ยเราก็เห็นแล้วว่าตรงเนี้ยเป็นจุดจุดหนึ่งนะครับที่มามีการใช้ demand ซ้ำจากแท่งไหนครับจากแท่งนี้นั่นเองเพราะแท่งนี้มา mitigate ก่อนแล้วก็ขึ้นไปก่อนแล้วราคาร่วงลงมาตรงนี้มันขึ้นมาอันนี้ไม่ใช่ละนะครับก็ถือว่าเป็น false demand นะครับทุกคนอย่าไปหลงเชื่อนะครับผมค่อยๆสังเกตดู นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีแค่แท่งสุดท้ายแท่งนี้นะครับทำไมผมถึงเลือกแท่งนี้ เพราะว่า 1 เลยมีการ sweep นะครับผมหรือว่ามีการกวาดนั่นเองนะครับ มีการกวาดแท่งก่อนหน้า แล้วก็มีการทำอะไรครับ กวาดทั้ง sideway ขาขึ้นขาลง แล้วจะเป็นจุดสุดท้ายที่ราคาเนี่ยดิ่งลงมานะครับผมก็พอเสร็จปุ๊บเรารู้แล้วนะครับ ที่เหลือคราวนี้เหลือแค่ ใจเย็นๆ รอให้ราคามันมานะครับ เราอาจจะไม่ต้องไปเล่นระหว่างทางหรืออะไรพวกนี้หรอกนะครับ ก็รอให้ราคามันพุ่งขึ้นมานู่นนี่นั่น แล้วสุดท้ายนะครับ ราคาก็เข้ามาแตะโดนในส่วนของ demand เอ้ยไม่ใช่ demand ดิ มาแตะในส่วนของ supply zone นั่นเองนะครับ แล้วก็ผมเนี่ย ได้เข้าที่ 25%เนาะ เออ ราคามันเข้าไม่ถึง 50 นะ เกือบถึง แต่ว่าผมก็ได้เข้าราคาที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม ก็ SL อยู่ที่ประมาณ66 ใช่ไหม ผมจะเผื่อสัก 30 จุดนะ ก็จะเป็น 96 จุดนะครับตีไป100เลยละกันนะครับ แล้วก็ TP ของผมเนี่ยก็อยู่ low เดิม นะครับ เออ TP ของผมก็อยู่ low เดิมตรงนี้ นะครับ แล้วก็นี่ก็ TP ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะโชว์รูปให้ดูนะครับ รูปประมาณนี้ นี่ตรงนี้ นี่เห็นไหม อยู่ตรงนี้ นะครับผมก็ RR อยู่ที่ 1 ต่อ 30.8 นะครับผม แล้วก็ ราคาร่วงลงไปเสร็จปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมี demand อีกอันนึงนะครับ เออ มี demand อีกอันนึงที่ผมก็ไม่ได้เข้านะ เออ แต่ว่านักเรียนผมได้เข้าไปนะครับ แล้วก็นักเรียนก็โชว์มาถือว่าสุดยอดมากๆ สวยมากเลยนะครับ ก็นักเรียนน่าจะได้ไปประมาณ 8-9R มั้งนะครับ ตรงโซนตรงนี้ เพราะว่าเขาไม่ได้ถือต่อ เขาบอกถือต่อนี้ได้ all time high ต่อแล้วนะครับผมก็ ถือว่าไม่เป็นไร ถือว่าสวยมากแล้ว 8R 9R ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับผม โอเคสำหรับการ breakdown จบแล้วนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับโย THE ANALYST ได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็มา breakdown จุดเข้าของผมเนี่ยแหละนะครับผมก็เดี๋ยวเราเจอกันนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกัน